นี่คือเจน เจนเพิ่งเลิกกับแฟน มันอยากนอกใจ อยากแช่งให้มันตกนรก เอ๊ะ แต่ว่านรกมีจริงไหมเนาะ นี่คือชัย ชัยเกลียดงานที่ตัวเองทำ ทำงานแทบตายแต่เงินก็ยังไม่พอใช้ อยากรู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ เจ้าสัวเอกสะสมเงินทองไว้มากมาย แต่พอบั้นปลายชีวิตกลับรู้สึกว่างเปล่า ลูกหลานมันก็หวังแต่สมบัติ แต่ไม่รู้จะหาอะไรมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวก่อนตาย เรามีคำถามมากมายว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมไม่เกิดในบ้านคนรวย แล้วคนรวยมีความสุขไหม ทำไมทำงานหนักแล้วก็ไม่เห็นจะเงยหน้าอ้าปากได้ จะปฏิบัติธรรมต้องเริ่มอย่างไร ทำอย่างไรบ้าง หาคำตอบเหล่านี้ได้โดยการเรียนพระอภิธรรม
ท่านที่สงสัยในเรื่องกรรม กฎแห่งกรรม เรื่องนรก สวรรค์ ชาตินี้ชาติหน้า ตายแล้วไปไหน วิญญาณมีจริงหรือไม่ ที่นี่มีคำตอบ ขอเชิญร่วมศึกษาพระอภิธรรม เพื่อหาคำตอบให้กับชีวิต ณ วัดเพลงกลางสวน แขวงบางพรม เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา สอนโดยเจ้าอาวาสวัดเพลงกลางสวน สอบถามได้ที่เบอร์โทร 0895169358 087 561 5945